สวัสดีค่ะ ชื่อปิ่มนะคะ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์กันกลับใจรับเชื่อพระเยซูค่ะ ต้องขอเล่าย้อนไปเมื่อหลายปีที่แล้วก่อนว่าปิ่มได้ไปทำงานที่มูลนิธิเด็กกำพร้าแห่งหนึ่ง แล้วก็เจ้าของเขาเป็น ชาวต่างชาติ แล้วเขาก็เป็นมิชชันนารีด้วย ซึ่งตอนนั้นนะเขาให้ทุกคนที่ทำงานอยู่ที่นั่นได้เรียนพระคัมภีร์ทุกอาทิตย์เลย ตอนนี้ก็เลยมันก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ปิ่มอะได้ยินเรื่องของพระเจ้า และในพระคัมภีร์เขาก็สอนว่า พระเจ้าเป็นผู้สร้างโลกสร้างมนุษย์ แล้วก็ยังให้ส่งพระเยซูมาเพื่อช่วยมนุษย์ล้างบาปด้วย เรื่องนี้มันทำให้ปิ่มรู้สึกสนใจ และทำให้รู้สึกว่าอยากอยากจะไปโบสถ์มากยิ่งขึ้น ตอนนั้นก็เลยตัดสินใจที่จะไปไปโบสถ์พอไปได้ไม่กี่เดือนก็ ตัดสินใจที่รับเชื่อพระเยซูค่ะ จุดที่ทำให้ตัดสินใจรับเชื่อพระเยซูนะคะ ก็คือได้นึกถึงเหตุการณ์ในวัยเด็ก ก็คือเราได้ทำความผิดร่วมกับเพื่อนคนหนึ่ง แล้วรู้สึกว่าตอนนั้นอ่ะมันเป็นการทำบาปที่ที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตเรา แล้วในหลักความเชื่อเดิมของเราอ่ะเขาก็เคยบอกไว้ว่าการทำบุญกับการทำบาปมันเป็นคนละส่วนกัน เราไม่สามารถที่จะทำบุญ เพื่อจะลบล้างความบาปหรือความผิดที่เราเคยทำไว้ได้ พอเรานึกถึงเรื่องเราเรื่องเหล่านั้นทำให้เรารู้สึกหมดหวัง แล้วก็รู้สึกว่าไม่ไม่รู้จะทำยังไง ซึ่งเราไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขอดีตที่เราเคยทำผิดไว้ได้ พอได้คิดทบทวนถึงชีวิตตัวเอง ก็ทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะเรา เราเป็นคนบาปคนหนึ่งที่แบบไม่สามารถที่จะช่วยตัวเองให้ หลุดพ้นจาก บาปที่เราเคยทำหรือว่าความผิดที่เราเคยทำในอดีตได้เลย จนปิ่มได้ยินเรื่องพระเยซูว่าพระองค์บอกว่าถ้าเรา เชื่อพระองค์แล้วเราจะ พ้นจากบาป ตอนนั้นก็เลยตัดสินใจที่จะ รับเชื่อพระเยซูค่ะ ก็ชีวิต <coughs> หลังจากรับเชื่อนะคะ รู้สึกว่าทัศนคติการใช้ชีวิตมันเปลี่ยนไป พระเจ้าเข้ามาเปลี่ยนแปลงความคิดแล้วก็เปลี่ยนแปลงจิตใจเราอยู่หลายเรื่อง ทำให้ความความเห็นแก่ตัวของเรามันลดน้อยลง เรามีความรักแล้วก็ความเห็นความเห็นอกเห็นใจคนอื่นมากยิ่งขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองใจเย็นลง จากที่เป็นคนพูด พูดไม่ไม่คิดหรือว่าพูดแบบคำพูดที่ทำร้ายความรู้สึกคนอื่น ก็มีสติที่จะยับยั้งตัวเองในการ พูดได้ เวลาเรามีปัญหา หรือว่าความทุกข์ยากเข้ามา เราสามารถที่จะ ตอบสนองมันได้ดีกว่าแต่ก่อน ก็คือเราไม่ได้ไปเครียดหรือว่าไปวิตกกังวลกับปัญหาที่เกิดขึ้น เรา จัดการโดยการอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้า แล้วก็รู้สึกว่า คำอธิษฐานหรือการที่เรา เอ่ออธิษฐานต่อทูลขอต่อพระเจ้ามันมันช่วยให้ ความรู้สึกหรือว่าจิตใจเรามันมันสงบขึ้นถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ที่เราแบบไม่ไม่โอเคค่ะ ก็ ชีวิตชีวิตปิ๋มหลังจากนี้รู้สึกว่าปิ๋มมีเป้าหมายแล้วก็รู้สึกว่าเรารู้ตัวเองว่าเราจะอยู่ อยู่เพื่ออะไรแล้วก็ทำอะไร ชีวิตในแต่ละวันมันมันอยู่แบบมีความหวังค่ะว่า เราจะอยู่เพื่ออนาคตที่รอเราอยู่แล้วเราไม่ได้อยู่เพื่อชีวิตแค่ปัจจุบันค่ะ ขอบคุณค่ะ